ลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนธันวาคมนี้ เตรียมรับข่าวดีอย่างต่อเนื่อง การเงินก็มาแล้ว แถมรับโชคสองเด้งเฮงสองต่อ สวัสดีครับ อาจารย์เกรทเทวามาแล้วครับ และสวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ EP นี้ครับ เตรียมรับข่าวดีครับ เพราะดวงดาวเห็นไหมครับ รูปดวงใหม่ ดาวอาทิตย์อังคารศุกร์จะมาเล็งลัคนา ดาวพฤหัสบดีก็จะถอยหลังกลับมาทับตัว ได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อีก โอ้โห เป็นยังไงครับ เริ่มต้นก็มีแต่เรื่องดีๆเลยนะครับ แม้แต่ก็อยากบอกครับว่าอาจารย์เกตเทวาได้ทำภาพรูปดวงใหม่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง เห็นชัดขึ้นไหมครับ มีตนุตัวเราฮะ มิถุน มีเรือนภพ มีราศีกำกับชัดเจนเลยนะ เพราะนั้นถ้าสวยงามยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาด้วยนะครับ และแน่นอนครับที่อาจารย์บอกว่าได้โชค2เด้งเฮง2ต่อเนี่ย ก็เปิดกันเลยตรงนี้ครับว่า 1 ดาวอาทิตย์ครับเห็นไหมเดี๋ยวจะมาเล็งลัคนาได้ตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจยิ่งใหญ่ดุจราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเองนี่ข้อแรกข้อที่2ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนโชคลาภลาภะเห็นไหมก็มาเล็งลัคนาแล้วอีก แล้วในเรือนลาภะก็มีดาวเกตอีก ดาวแห่งแต้มบุญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก โอ้โห เป็นไงชัดเจนเลยไหมครับตัวเนี้ยเตรียมตัวครับรับโชค2เด้งเฮง2ต่อจะเป็นวันเวลาไหนเดี๋ยวบีบอกกันครบนะและอาจารย์ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ดูให้ครบทั้งเรื่องการเงิน โชคลาภ การงาน ความรัก ครอบครัว บริวาร สุขภาพและเลขนำโชคท้ายคลิปครับเป็นไงเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยดาวพฤหัสบดีครับยังสถิตอยู่ในเรือนการเงินได้ตำแหน่งอุดสุดยิ่งใหญ่ครับ จนถึงวันที่23ธันวายกกลับถอยหลังถอยหลังไปไหน ถอยหลังไปหามิถุนตัวเราเองโอ้โหแปลว่าไม่ได้หนีหายไปไหนเลย เงินทองก็ยังไหลมาเทมา เงินเกิดจากความรู้เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งองค์ความรู้เพราะนั้นศึกษาความรู้เยอะๆก็จะมีเงินเยอะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกี่ยวกับการงาน ก็ทำงานเยอะๆมีงานก็ได้เงินดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกี่ยวกับคนรักคู่ครองคู่ดีหุ้นส่วนดี partner ดีลูกค้าดีก็ทำไป แต่แน่นอนครับพักองศาครับ ถ้าจะมียึกยึกยักยักบ้างลีลาเยอะบ้างเจอลูกค้าปิดการขายยากบ้าง เจองานยากยากบ้างก็ไม่ต้องตกใจทำต่อไปครับทำ2รอบ3รอบเพิ่มอีก2แรง3แรงก็ยังมีสิทธิ์สำเร็จได้อยู่นะครับ2ดาวพฤหัสบดีพัก สินค้าเก่าๆลูกค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆงานเก่าๆ product เก่าๆครับ เอามาทำช่วงนี้มีเกณฑ์จะสำเร็จครับ มี trick ของมันอยู่เลยนะเพราะนั้นใครมีอะไรที่ขายไม่ได้เอากลับมาขายใหม่ rebrand resell จัดโปรโมชั่นอะไรไปสินี่คือการแก้ของดาวพักองศาเห็นไหมดวงดาวมีคำตอบว่าต้องทำยังไงแต่ถ้าเป็นงานใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆช่วงนี้ไปอาจจะยากไงมีมุมที่จะไม่สำเร็จเพราะนั้นเราก็ไป ลูกค้าเก่าๆก่อนทักไปเล่นๆสวัสดีฮัลโหลสติ๊กเกอร์ไปมีสิทธิ์กลับมาอ้าวกำลังนึกถึงอยู่พอดีเป็นไงเคยเจอคำนี้ไหมครับก็ซื้อกับเราได้ไงเห็นไหมเพราะนั้นก็เน้นเลยนะเรื่องเงินเนี่ยแนวเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะได้เยอะนะและไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพอถึงเวลา ผมก็ทำคลิปเจาะลึกการเงินรายวันอีกให้ชาวมิถุนน่ะทำมาหลายเดือนทุกคนชอบว่าจะได้รู้ว่าวันไหนเงินไหนเวลาไหนเงินจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อแรกนะส่วนข้อที่2นะครับที่จะสัมพันธ์กับการเงิน นะก็จะมีเนี่ยดาวอาทิตย์ไงเป็นเทวีโชคอาทิตย์มาจากเรือนสหัชชะย้ายวันที่16ธันวาแสดงว่า16ธันวาไปแล้วเนี่ย ชาวมิถุนมีเกณฑ์ต้องเดินทางอาทิตย์เล็งลัคนาเนี่ยต้องเดินทางอยู่แล้วแต่ไปแล้วมันสำเร็จได้ชื่อเสียงได้เงินได้งานอะไรเงี้ยหรือจะได้ออกอีเวนต์บรรยายเป็นวิทยากรเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ก็ได้อีกนะครับ นะเพราะอาทิตย์คือชื่อเสียงและเกียรติยศไงและเทวีโชคอีกอะไปแล้วก็มีโชคกลับมาเห็นไหมเพราะ พบปะเข้าสังคม keep connection ออนไลน์โซเชียลดีหมดเลยได้ตังค์หมดเลยนะครับ นะและยิ่งสำคัญก็คือช่วงนี้นะดาวพุธดาวประจำตัวเราก็อยู่ในเรือนปุตตะอยู่จนถึงวันที่7ธันวาเห็นไหมโอ้โหก็มีเวลาอาทิตย์2อาทิตย์เลย อีกครึ่งเดือนเลยก็ว่าได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็พูดเจรจาติดต่อค้าขายทำไปเลยนะครับแต่ถ้าวันที่7ธันวาคมถึง26ธันวาเนี่ยช่วงนี้ดาวพุธอยู่ในเรือนอลิไงและอยู่ในบ้านดาวอังคารด้วยบ้านคู่ศัตรูนะช่วงนี้ก็เบาๆหน่อยนะอย่าพูดแรงอย่าปากแจ๋วปากแซบ อ่อนน้อมถ่อมตนจะนำตนสู่ความสำเร็จได้อย่างเหมือนเดิมนี่เห็นไหมก็บอกทางแก้ไปแล้วนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันไม่งั้นเดี๋ยวไปหรือช่วงนี้อย่าไปเซ็นอะไรเยอะในเรื่องเงินเงินทองทองเดี๋ยวจะมีปัญหาการเซ็นก่อนวันที่7ไปเลยนะหรือช่วงนี้จะเซ็นต้องตรวจสอบหาคนมาช่วยดูเอกสารบัญชีตัวเลขช่วยได้เห็นไหมหรือหลังที่26ไปแล้วก็ค่อยเซ็นใหม่อีกทีก็ได้เพราะ26ดาวพุธก็เล็งลัคนาก็มีตำแหน่งเป็นณละอุดมเกณฑ์จรอีกเห็นไหมโอ้โหนี่ขนาดดาวจรทายได้ขนาดนี้ถ้าได้ดูดาวตอนเกิดของท่านด้วยนะมันจะยิ่งดีมากเลยนะครับ แต่เอาว่าการเงินดีดาวพฤหัสถอยหลังมาทับตัวเองก็ได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดและดาวพฤหัสถอยหลังคราวนี้ไม่เหมือนครึ่งปีแรกนะที่มาในเดือนพฤษภาเนาะ คือตอนนั้นพฤหัสอยู่แบบเดี่ยวๆไงก็เลยและเป็นปะด้วยแต่ตอนนี้เห็นไหมอาทิตย์มาเล็งอังคารเล็งตั้งแต่วันที่6ธันวามารอเล็งอ่ะ ดาวศุกร์อีกก็เล็งกันศุกร์กับพฤหัสเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคแปลว่า อังคารพุธศุกร์อาทิตย์อะไรที่จะมาเล็งดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรกันหมดเลยแปลว่ามันจะมีข่าวดีมันจะมีเรื่องราวดีๆมีโปรเจกต์ดีๆ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งเราและแฟนและคู่และลูกค้าโอ้โหก็ลุยทำไปสิครับนั้นจึ้งมากว้าวมากบอกเลย ขอแค่ชาวมิถุนอย่าขี้เกียจ อย่างอนอย่าลังเลอย่าโลเลนี่ข้อเสียของคนมิถุนคือลังเลโลเลสับสนคิดมากอะไรก็ไม่รู้นอยไปเองเนี่ยถ้าไม่มีตรงนี้นะคุณประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับโอ้และดาวราหูก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสุภะก็มีดาวเสาร์เดินหน้าอีกโอ้โหสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่หรือมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์มันมีหมดทุกมุมทุกทิศทางขาดเงินเงินต้องไปกู้เงินขอก็มีสิทธิ์จะได้นะครับนะ นั้นรู้เลยครับว่าลุยทำให้เต็มที่ได้เลยนะครับแต่ว่าหลัง7ถึง26เราอาจจะไปอยู่เบื้องหลังเป็นนอมินีอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ปรึกษาเพราะอยู่เรืออริไงก็ไม่ต้องออกตัวแรงก็ได้หรือทำออนไลน์แทนจริงๆดาวอยู่เรืออริทำออนไลน์ก็ยังขึ้นเลยนะหรือดาวตัวเองไปอยู่เรืออริแปลว่าอะไรต้องไปแก้ปัญหาไปบุกเบิกไปเริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่โผล่เข้ามาเหนื่อยจังเลยแต่ ก็ทำไปเหอะเดี๋ยวก็จะได้ตังค์นะครับไม่ได้อยู่นานปีที่แล้วบอกเลยนะชาวมิถุนครับพฤศจิกาธันวาเนี่ยดาวพุธเราตกเรือนอริดาวพฤหัสอยู่เรือนวินาศโอ้โหมีแต่ผีซ้ำด้ำพลอยแต่ตอนนี้ตกอริเหรอแป๊บเดียวเดี๋ยว26ธันวาก็ย้ายแล้วเห็นไหมไม่ถึงเดือนเลยปีที่แล้วเนี่ย2เดือนโอ้โหแล้วดาวพฤหัสก็ยังให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จนะทำบุญเยอะๆสวดมนต์เยอะๆเนี่ยผมติดลิงก์หนังสือสวดมนต์อะไรเนี่ยเอาไปสวดหรือบูชาพระบูชาเทพเทวาหน่อยมูหน่อยมูแล้วขึ้นช่วงนี้ทำบุญแล้วขึ้นทำบุญแล้วปังนี่ก็ช่วยได้นะครับ ต่อมาในเรื่องโชคลาภเรื่องนี้ก็สำคัญและกำลังมาแรงด้วยเพราะว่าดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะย้ายไปที่6ธันวายาวไปถึงนู่นเลยมกรา โชคลาภกลับมาอีกแล้ว ได้ลาภใหญ่ลาภดีนะครับเงินทองไหลมาเทมาได้จากคู่ให้โชคอ่ะเหมือนที่ผมบอกมีอยู่ท่านหนึ่งอ่ะบอกว่าได้แฟนจากคู่ใช่ไหมอ๋อเขาบอกว่าแฟนบอกเลขแล้วไปซื้อแล้วถูกอย่างเงี้ย หรือเราไม่มีแฟนแล้วเป็นผู้ชายซื้อกับผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงไปซื้อกับผู้ชายคนขายอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ต้องมาแนวนี้เลยนะหรือได้ลูกค้าดีได้โชคจากลูกค้าลูกค้าอุดหนุนเยอะเข้าเยอะก็รวยก็ได้เหมือนกันเห็นไหม แฟนอีกเปหนักเลยปลายปีมีกิจได้ซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ๆพาเราไปกินไปเที่ยว ยิ่งวันที่22ธันวาอีกครับ สุขปากหวานอังคารรับเอาอยู่ในเรือนคนรักอ่ะนี่ก็ได้จากคู่ก็ได้ไหมเทวีโชคไปอยู่ในเรือนคู่เนี่ยมีแต่ได้กับได้เลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ต้องไปพบปะติดต่อ เจรจากับผู้คนเยอะๆอยู่ออนไลน์เยอะๆเนี่ยมานะครับนี่ยังไม่จบอีกดาวเกตอีกครับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขนเงินขนทองมาให้เราเลยนะครับยิ่งขออธิษฐานหรือไปจุดธูปเลขไปเสี่ยงเซียมซีเลขได้เลขอะไรจัดเลขนั้นได้เลยเหมือนกันเห็นไหมก็แปลว่ามาเยอะนะมาทั้งโชคลาภที่การเสี่ยงโชคหรือโชคลาภที่มาจากการความขยันของเรากล้าแข็งขยันให้ทายอังคารขยันแล้วจะมีโชคขยันแล้วจะรวยโอ้โหมาได้หมดเลยนะครับนาทีนี้นะ สุดๆครับแต่ระวังหน่อยนะอังคารเราไปเจอดาวอาทิตย์หลังวันที่16ธันวาแปลว่าครึ่งแรกถ้าจะเล่นก็เล่นตรงๆออกตรงๆแต่มีสิทธิ์เจอคู่ศัตรูอาจจะออกแบบต้องกลับด้วยเช่นเล่น31ไม่ได้ต้องเล่น13ด้วย36ก็ต้อง63 6กระดกเป็น9 9 3 3 9อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ฝากไว้เลยนะนี่คือเทคนิคเนี่ยแล้วถ้าอยากได้สีกับตัวเลขไปเสริมอีกเพราะขอบคุณอาจารย์ค่ะแนะนำสีกับตัวเลขให้ปังสุดๆแจ็คพอตแตกเขาไปเล่นคาสิโนที่ลาสเวกัสครับเขาอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาถูกกฎหมายครับเห็นไหมเพราะนั้น ถ้าอยากรู้ลึกรู้ละเอียดมันต้องดูดาวโชคลาภตอนเกิดนะเพราะผมพูดดีอย่างเงี้ยโอ้โหบางคนไปทุ่มเต็มที่เลยกะรวยไม่ใช่นะครับอยู่ที่ดาวอังคารเดิมของท่านถ้าอยู่ในเรือนลาภะเรือนการเงินทับตัวเล็งลัคนาแบบเนี้ยหรือเป็นมหาจักรอย่างเงี้ยก็ได้ นะแต่ถ้าไม่ใช่ไงตกอริมรณะวินาศตัวแดงๆเห็นไหมคำว่ามรณะคำว่าอริคำว่าวินาศตัวแดงทั้งนั้นเลยอันนี้ไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับหรือไม่ต้องเล่นก็ได้ไม่ได้มีดวงมาตั้งแต่เกิดอะไรแบบนี้นะครับเพราะที่อาจารย์เกตเทวทายเป็นดาวจรอยากรู้ลึกๆจริงๆต้องดูดาวตอนเกิดของท่านด้วยมาควบคู่กันมันจะแม่นยำมากครับ ต่อมาครับเรื่อง mission การงาน งานก็ดาวพฤหัสไงเห็นไหมก็ยังอยู่ในเรือนการเงินไปถึงวันที่23ธันวาก็ยกไปแปลว่าเงินงานงานเงินเงินงานบันดาลสุขทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยแต่จะพักองศาก็ต้องเพิ่มไป2แรง3แรงทำเป็น2เท่า3เท่าหน่อยทำเยอะหน่อยนะครับแล้วก็กลับมาทับตัวเองก็งานหล่นทับรับเต็มๆแต่งานเป็นปะนะอาจจะเป็นงานคนอื่นเขาเอางานคนอื่นมาให้เราแก้แต่ก็ได้งานได้เงินแล้วก็ต้องทำนะครับใช้ความรู้เยอะๆนะครับศึกษาเยอะๆจะดี นะครับหรือจะได้ไปอบรมไปสัมมนาในงานไปได้หมดเลย งานเก่าลูกค้าเก่าสินค้าเก่าลูกหนี้เก่าอะไรเก่าๆเนี่ยกลับไปทำใหม่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จและดาวการงานเป็นไงเล็งกับดาวอังคารตั้งแต่6ธันวาแปลว่างานต้องขยันต้องสู้ต้องลุยได้คู่สมพลจะมีพลังเฟสแรก6ธันวาคมเฟสที่2ก็16ธันวาคมอาทิตย์มาเล็งโอ้โหนี่คู่มิตรกันเลยพฤหัสอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่แปลว่าจะมีคนมาคอยช่วยเหลือก็คุณหรือได้เพื่อนดีได้มิตรภาพดีได้สังคมดีมาเสริมในเรื่องการงานอีกก็ติดต่อเจรจาออนไลน์โซเชียลเดินทางไป และดาวศุกร์มาอีก22ธันวาโอ้โหเป็นไงเรื่องงานนี่มีแต่ดีดีดีแปลว่าคงจะทำไปถึงปลายปีเลยนะ สิ้นปีเขาดาวอ่ะบางคนหยุดได้ก็ค่อยหยุดเป็นลูกจ้างก็หยุดไปถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการนี่ไม่ต้องหยุดคิดการคิดงานต่อได้เลยนะครับหรือจะพักแล้วเดี๋ยวกลับมาไวเลยนะบางคนกลับมาวันที่5วันที่6วันที่10มกราไม่ต้องของเรานี่1 2ก็กลับมาได้เลยนะครับฉลองแป๊บเดียวพอเพราะกำลังเมคมันนี่กำลังจะรวยครับเอาอย่างนี้นะ แต่เรื่องงานเนี่ยก็อยากจะฝากนิดหนึ่งก็คือสำหรับคนที่มีบริวารมีลูกน้องแล้วกันนะครับ ดาวศุกร์ครับจะย้ายเข้าเรือนอริวันที่28ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะงานเลข6เห็นไหมปุตตะแปลว่าบริวารเป็นอรินะ28พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่22ธันวาเลยนะแปลว่าต้องทำเองเยอะๆเหนื่อยเองหน่อยนะจะดีหรือใช้เครื่องมือแทนนะใช้ซอฟต์แวร์ AI ปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการทำงานหรือต้องแก้ปัญหาหรือต้องส่งลูกน้องไปแก้ปัญหาแต่ก็ไม่ต้องกังวลอีกอ่ะผมดูลึกเลย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตาบริวารเนาะไปอยู่บ้านดาวอังคารภพอริศุกร์ปากหวานนะคะเป็นดาวคู่มิตรกันนะก็แบบว่านิดๆหน่อยๆไม่เหลือบากกว่าแรงหรอกพูดจากันดีๆเจรจากันดีๆบริวารก็ยังทำงานได้อยู่หรือช่วงนั้นบริวารจะลาพักร้อนอะไรก็ว่ากันไปแต่เดี๋ยว22ธันวาเห็นไหมดาวบริวารก็เล็งลัคนาก็ใช้งานได้ต่อถึงแม้จะเป็นพินทุบาทบ้างแต่เขาก็ได้ตำแหน่งหน้าละอุดมเกณฑ์ก็ยังดีต่อเนื่องไปนะครับแล้วดาวศุกร์ก็อยู่กับดาวที่ดาวอังคารเป็นคู่มิตรหมดเล็งกับดาวพฤหัสดูแล้วก็ไม่ได้เสียหายมากนักในเรื่องบริวารลูกน้องแล้วกันนะแต่อย่างนี้ครับที่ผมทายเนี่ยเป็นงานดาวจรไงแต่ถ้ามาดูกับผมเจาะลึกเนี่ยเหมือนที่คุณผู้หญิงท่านนี้บอกว่าดูแม่นมากเหมือนตาเห็นแนะนำการทำธุรกิจได้เนี่ยเหมือนเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ผมจะบอกเลยว่างานของคุณเนี่ย เป็นงานประเภทวิชาการ งานประเภทใช้แรงงานประเภทจับผิดงานประเภทต้องทำเร็วๆต้องเปลี่ยนหรือทำช้าๆต้องสโลว์และเป็นของเก่าของใหม่ต้องเป็นออนไลน์ไหมต้องเน้นขายเน้นการตลาดคือดาวมันจะบอกอะไรเด่นเราต้องไปจับตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าอยากรู้ว่าการงานคุณเหมาะกับอะไรอย่างไรในดวงเกิดมันทำแล้วมันจะได้ปังไวๆรวยเร็วๆเนี่ยเอาไหมล่ะครับที่อยากได้ add ไลน์ @get65 แล้วก็จองมาเลยนะครับเดี๋ยวจะมาดูดาวตามพื้นดวงเกิดให้ว่าเหมาะกับงานอะไรเหมือนของผมเนี่ยเหมาะกับการดูดวงแล้วเจอตัวตนแล้วนะครับมันต้องงานแก้ปัญหางานดูดวงเนี่ยมันถึงจะได้เพราะนั้นของคุณเป็นงานอะไรจองมานะครับเดี๋ยวจะดูให้เลยนะ ต่อมาเรื่องความรักครับโอ้โหคึกคักอย่างแน่นอนดาวไปสถิตอยู่ในภพปัตตนิเห็นไหมราศีธนูเนี่ย อังคารโอ้โหอังคารอยู่ตั้งแต่6ธันวาอังคารแปลว่ากระเฮี้ยนกระหือรือเลยนะจะมีคนหื่นใส่เรามีคนอยากได้เรามีคนอยากกินเรานะครับ แล้วดาวพุธเราก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วยนะดาวประจำตัวเราเนี่ยระวังไปได้กับคนที่ไม่ควรจะได้นะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเช่นมีเจ้าของแล้วก็ไปแอบแซบกับคนอื่นอะไรเงี้ยไม่ดีนะครับ นะ แล้วดาวศุกร์ก็มาอีกทีหนึ่งวันที่22ธันวาศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนในไลน์แต่ก็ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา เนี่ยระวังจะได้กับเพื่อนได้จากการเดินทางเนี่ยถ้าใครอยากโสดอยากเจอนะเดินทางบ่อยๆเลยยิ่งช่วง16ธันวาเนี่ยเขาดาวปีใหม่ไปเลยไปคนเดียวเดี๋ยวได้เจอกลับมาได้คู่ ถ้าหน้าตาไม่ได้แบบนั้นมากเลยนะบางทีมันมีผลหมด เนี่ย สหัชชะไงเดินทางหรือไปกับเพื่อนเพื่อนของเพื่อนแนะนำคู่ให้แต่ก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนก็ไม่ได้ขี้เหร่หรอกเพราะดาวพฤหัสกระทับลัคนาก็แปลว่าจะมีคู่ แต่จะ มีอะไรกันเนี่ยดูให้ดีๆมีความพร้อมหรือเปล่าเพราะงั้นเดี๋ยวมีลูกขึ้นมาจะลำบากถ้าใครอยากมีลูกตอนนี้ก็ทำการบ้าน อังคารมาแล้วแปลว่าเครื่องเพศดีมดลูกรังไข่สเปิร์มผู้ชายอะไรเงี้ยโอ้โหเหมาะเลยกำลังผลิตลูกได้นะครับ แล้วดูนะดาวศุกร์อ่ะปุตตะก็แปลว่าลูกเห็นไหม22 ธันวาก็มาอยู่ร่วมกันโอ้โหใครจะมีลูกทายาทสืบสกุลทำได้เลยแต่ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมต้องระมัดระวังนะความรักก็คึกคัก ไปตามดวงดาวนะครับก็ดูให้ดีแล้วกันถ้ามีคู่อยู่แล้วก็จีจ๋ากันได้เลยมีความสุขไปกินไปเที่ยวอะไรกันไปเพราะดาวคู่ก็มาทับตัวเราเป็นปะอีกไปบีโอเชื่อว่านอนสอนง่ายเป็นลูกไก่ในกำมือชิคเก้นชักดักยิกจิกเลยนะครับนะ ก็เรื่องความรักก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ต่อมาในเรื่องครอบครัว ภพพันธุเลข4ดูไปเลยครับเห็นไหมอยู่เรือนอลิครับตั้งแต่วันที่7ธันวาถึง26ธันวาตอนนี้ดีอยู่ไม่มีปัญหาแต่ถ้า7ธันวาระวังป่วยคนในบ้านป่วยบ้านพังอะไรอย่างเงี้ยนะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำระวังท่อน้ำแตกน้ำรั่วน้ำซึมอะไรอย่างเงี้ย ก๊อกน้ำชักโครกดูดีๆแล้วกัน ท่อแตกอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะผมโฟกัสไปเลยนะ หรือขับรถไปเฉี่ยวไปชนหม้อน้ำรั่วรถรั่วอะไรอย่างนี้ ก็เช็ครถให้ดีแล้วกันประกันอย่าให้ขาด4ถึง26หลัง26ดาวพุธก็ไปเล็งลัคนาถึงจะเป็นปุเป็นปะบ้างแต่ได้อุดมเกณฑ์ก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็จะดีในช่วงนั้นนะครับ เนาะก็ฝากอย่างนี้แล้วกัน ต่อมาครับในเรื่องของสุขภาพครับ ก็ดาวพุธไง ดาวประจำตัวเราเนี่ยไปอยู่ในเรือนอลิอย่างเงี้ยวันที่เท่าไหร่ครับ7ถึง26เป็นดาวดวงเดียวกันก็ระวังป่วยเจ็บโรคเก่ากำเริบ เล็กๆน้อยๆระวังปาก เช่นแผลในช่องปากกัดฟันกัดลิ้นอะไรก็ไม่รู้ห่อเลือดในปาก ได้หรือคำพูดจะปากแจ๋วปากแซบคิดดีทำดีพูดดีระวังโทรศัพท์มีปัญหาแฮงหายซ่อมมือถือไวรัสเข้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้าอะไรอย่างเงี้ยมาได้หมดนะ7ถึง26ก็อย่าไปเชื่อ คอมพิวเตอร์หายแฮงซ่อม บันทึก save ข้อมูลบ่อยๆนะครับ backup สำรองไว้นี่บอกกันครบแต่หลัง26ไปแล้วก็ถึงจะเป็นปะแต่ก็เล็งลัคนาก็หวานหวานชื่นกันสลับเรือนกันอ่ะเห็นไหมตนุปัตตนิปัตตนิไปอยู่ตนุก็ไปไปมามากับคู่ happy มีความสุขช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ งั้นฝากหน่อยนะ7ถึง26ธันวาเท่านั้นแหละนะครับ แล้วฟังมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าท่านใดที่ฟังแล้วอยากสนใจนะดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาดีไหมมีรีวิวให้ดูครับดูดวงได้แม่นมากพูดจาดีสบายใจถึงแม้บางช่วงดวงไม่ดีก็ยังให้คำแบบเข้าใจง่ายคุยสนุกมีพลังบวกตลอดเวลาคุยกับอาจารย์ทีไรเหมือนได้ทั้งกำลังกายกำลังใจสบายใจมากค่ะ ดูกับแล้วละเอียดไม่เร่งไม่รีบสีนำโชคเลขนำโชคบอกละเอียดยิบไม่กักดูทุกปีสุดยอดมากค่ะก็ดูแบบละเอียดกันไปเลยครับผมดูดาวตอนเกิดไงมันก็เลยละเอียดขึ้นนะครับเพราะนั้นอยากได้ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วก็จองมานะแล้วผมก็ full time แล้วนะครับรับประกันไม่เกิน24ชั่วโมงหรือบางทีก็ ชั่วโมงเดียว2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้หมดเลยนะครับปีหน้าเราจะได้รู้ไงว่าเดือนไหนดีเดือนไหนต้องระวังเรารู้ก่อนเราจะได้เตรียมตัวได้ไงจะได้ไม่พลาดนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับเลขนำโชค5102ครับขอให้ชาวมิถุนเฮงๆรวยๆนะและใครอยากเรียนโหราศาสตร์กับอาจารย์เกตเทวาก็ฝากไว้นะครับ งานดีเงินดีมีเวลา ทักมาคุยกันได้ จะเรียนกันแบบออฟไลน์ออนไลน์ได้หมดแล้วก็ออกอีเวนต์พาท่านรวยก็นี่ไงออกอีซูซุมาเห็นไหมใครซื้อรถได้ดูดวงฟรีโอ้โหเรียกว่าซื้อกันเยอะเลยได้ดูแล้วก็จะ entertain ลูกค้าก่อนก็ได้ผมก็พูดเรื่องดวงปีหน้าเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยติดต่อได้เลยมอบความสนุกบันเทิงได้หมดนะครับ add มาแล้วก็บอกว่าออกอีเวนต์นะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายครับดูอาจารย์เกรทเทวารู้สึกดีมากๆทำนายละเอียดทุกเหตุการณ์ดวงดาวตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงอนาคตทางที่จะร่ำรวยบอกฤกษ์ดีวันดีวันควรเลี่ยงให้ข้อควรระวังและสีตัวเลขมงคลมองว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากดอกจันอีกทีคุ้มค่าเกินราคาไปมาก ค่าครูอยู่ที่999 บาทเนี่ยเขาบอกว่าคุ้มเนี่ยเห็นไหมคุ้มแน่นอนแล้วก็บันเทิงได้ด้วยได้แนวทางด้วยอยากได้ก็จองมาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ ผมจะมีบอกเลยว่าค่าครูของผมเนี่ย ราคานี้ ดูแล้วลึกละเอียดได้มากแค่ไหนเดี๋ยวอธิบายกันครบเลยและอยากได้ภาพรูปดวงมีติดตัวดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า
86,400 แบบครับ หรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่ที่หลักร้อยครับ 999 บาท เพียงเท่านั้นครับ สนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับ อาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับ เพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอน จัดให้นะครับ วางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับ ให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลย ตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลย ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับ แต่บอกแล้วครับผมไม่รีบ ผมละเอียดละเอียดครับ เจาะลึกกันไปเลย ประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับ วันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับ รับประกันเลยครับ สิ่งดีๆ เงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไร ก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้น เจอก็ไม่เยอะนะครับ แต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ 4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ แล้วอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง 199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน 199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ @gettewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา